ตอนนี้เราได้นำน้องหมู เข้าไปในล็อกผสมเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเปิดประตูก่อนพี่น้อง เปิดประตูก่อน ตอนนี้ก็ได้นำน้องหมูเข้าไปในล็อกผสมเรียบร้อย แล้วเราก็เข้าพื้นที่น้องหมูได้แล้วเพราะว่าเราเอาตัวผู้เข้าไปด้านในแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เสร็จภารกิจแล้วสำหรับการเอาน้องหมูเข้าไปล็อกผสมเนาะพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้น้องหมูก็อยู่ในล็อกผสมแล้วพี่น้อง น้องหมูตัวอ้วนของเรา อันนี้ก็ได้ เปลือกผลไม้นะพี่น้องมาให้น้องหมูกิน นะครับบรรยากาศน้องหมูตัวผู้ครับ ตอนนี้ก็เข้าล็อกผสมแล้ว เข้าล็อกผสมกับ นางเอ็นของเราแล้วนะครับก็รอลุ้นกันว่า เขาผสม วันนี้วันที่อะไร25 ไอ้26เนาะพี่น้อง27แล้ววันนี้วันที่27แล้วเดี๋ยวก็รอลุ้นกันว่า น้องหมูของเราท้องแล้วก็จะคลอดวันไหนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับบรรยากาศน้องหมู ตัวอ้วนของเราเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าล็อกผสมเป็นที่เรียบร้อยน้องนางเอ็นก็พร้อมจะผสมแล้วนะครับเพราะว่าเราได้แยกออกหลายหลายเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเป็นบรรยากาศ น้องหมูตัว อ้วนของเราน้องหมูตัวอ้วนนะครับตัวผู้ตัวอ้วนนะครับ ตัวผู้ตัวอ้วนเข้าล็อกผสมเรียบร้อย ก็เราก็สามารถเข้าพื้นที่น้องหมูได้แล้วครับผมสำหรับวันนี้ ก็ เรียบร้อยสำหรับการเอาน้องหมูเข้าล็อกผสมเนาะพี่น้อง เราก็จะสามารถเดินไปให้อาหารฝั่งนู้นได้นะครับเป็น สามารถเดินไปได้ทั้งสองฝั่งแล้ว แล้วก็เราอยากสร้างโรงเรือนเพิ่มเราก็สามารถเข้าพื้นที่น้องหมูได้แล้ว ครับบรรยากาศท้ายสวนนะพี่น้องเนาะเอาน้องหมู มาให้อาหารน้องหมูเดี๋ยวเราจะไปเดินไปให้อาหารฝั่งนู้นเลยนะครับ ไปพี่น้อง ไปให้อาหารฝั่งนู้นเลย นี่ครับ ก็สามารถเดินเข้ามาได้แล้วครับผม แต่ก่อนเดินเข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้องหมูเขาอยู่ เราก็ไม่สามารถเดินเข้ามาได้ แต่ตอนนี้น้องหมูเขา อยู่ในเล้าเรียบร้อยครับผม เราก็สามารถ เดินเข้ามาในพื้นที่ได้ มาให้อาหารน้องหมู พี่น้อง แล้วก็เราก็สามารถที่จะทำอะไรต่างๆในเล้าหมูได้โดยสะดวกนะพี่น้อง เพราะว่าน้องหมูตัวผู้เรา เอาเข้าไปในล็อกเรียบร้อยแล้ว นี่พี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศน้องหมูเขาเดินตามมาเนาะพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็เป็นน้องหมูตัวส้มครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรังน้องหมูที่เขาหลับนอนเนาะพี่น้อง เป็นพื้นที่ที่เขาหลับนอน เราก็จะเอาฟางมาใส่ให้เขาด้วยเนาะพี่น้อง ไปแล้ววิ่งไปแล้ว ทีนี้เราก็สามารถเข้ามาเก็บมูลหมูเพื่อที่จะ เอาไปใส่ผลหมากรากไม้ของเราได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนน้องหมูตัวเล็ก นี่เขาก็จะมีช่องของเขาเนี่ยพี่น้อง เราจะทำช่องที่ให้น้องหมูเขาลอดเข้าไปได้เนาะพี่น้องนี่ ก็มีหลายช่องประมาณ3ช่องนะครับผม นี่ช่องนี้ด้วย ก็เพื่อที่จะให้น้องหมูเขา สามารถ หลบจากหมูชุดเดิมนะพี่น้องนี่หมูชุดนี้นี่ เพราะว่าน้องหมูของเรายังตัวเล็กอยู่ เวลาน้องหมูชุดนี้ไปนู่น น้องหมูชุดนี้ก็จะออกมาข้างนอกได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศเลี้ยงหมูอยู่ท้ายสวนครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สำหรับน้องหมู คลิปน้องหมูนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม